อิทธิบาท 4 คือหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นทางแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางโลกหรือทางธรรม หากผู้ใดตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ย่อมก้าวข้ามอุปสรรคและพัฒนาตนเองได้อย่างมั่นคง เพราะอิทธิบาทมิใช่เพียงความขยัน แต่คือพลังใจที่ประกอบด้วยความรักในสิ่งที่ทำ ความเพียร ความใส่ใจ และปัญญาไตร่ตรอง จนเกิดผลสำเร็จอย่างยั่งยืน 1. ฉันทะ ความพอใจรักในสิ่งที่ทำ ฉันทะคือความพอใจ ความรัก ความเต็มใจในสิ่งที่ตนกระทำ เป็นแรงผลักดันด่านแรกของความสำเร็จ หากเปรียบการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นการเดินทาง ฉันทะก็คือหัวใจที่อยากออกเดิน ไม่ใช่ถูกบังคับ ไม่ใช่จำใจ แต่เป็นความสมัครใจจากภายใน หลายคนเข้าใจผิดว่า ความสำเร็จเกิดจากความเก่งหรือโอกาส แต่แท้จริงแล้วผู้ที่ประสบความสำเร็จจำนวนมาก เริ่มต้นจากการมีฉันทะ คือรักในสิ่งที่ทำก่อน เมื่อรักจึงอยากเรียนรู้ เมื่ออยากเรียนรู้จึงพัฒนา และเมื่อพัฒนาจึงสำเร็จ พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่า การทำความดีหรือการปฏิบัติธรรม หากทำเพราะถูกบังคับ ผลย่อมไม่ยั่งยืน แต่ถ้าทำด้วยฉันทะ ใจจะเบา มีความสุข และทำต่อเนื่องได้ยาวนาน ฉันทะต่างจากตัณหาอย่างไร ต้องแยกให้ชัดว่า ฉันทะไม่เท่ากับตัณหา ฉันทะคือความพอใจในทางสร้างสรรค์ เช่น อยากเรียน อยากพัฒนาตน ตัณหาคือความอยากแบบยึดติด เช่น อยากเด่น อยากชนะ อยากเหนือคน ฉันทะทำให้ใจโปร่ง เบา มีพลัง ตัณหาทำให้ใจหนัก เครียด กดดัน ดังนั้น ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากฉันทะ ไม่ใช่ตัณหา ตัวอย่างฉันทะในชีวิตประจำวัน เด็กที่รักการวาดรูปจะฝึกวาดเองโดยไม่ต้องบังคับ คนที่รักการทำอาหารจะทดลองสูตรใหม่เสมอ ผู้ปฏิบัติธรรมที่รักความสงบจะนั่งสมาธิโดยไม่รู้สึกฝืน สิ่งเหล่านี้เกิดจากพลัง อยากทำ ไม่ใช่ต้องทำ ฉันทะทำให้ความเหนื่อยเบาลง งานเดียวกันหากทำด้วยฉันทะ ความรู้สึกจะต่างกันมาก ทำเพราะหน้าที่ เหนื่อยง่าย ทำเพราะรัก เหนื่อยแต่มีความสุข เพราะฉันทะเปลี่ยนภาระให้เป็นความหมาย คนที่รักในสิ่งที่ทำ แม้ต้องใช้เวลาใช้แรงมาก ก็ยังยิ้มได้ เพราะใจเต็มไม่พร่อง ฉันทะกับการปฏิบัติธรรม ในการภาวนาหากไม่มีฉันทะ จะรู้สึกว่า นั่งสมาธินาน สวดมนต์น่าเบื่อ ฟังธรรมง่วง แต่ถ้ามีฉันทะจะรู้สึกว่าเวลาแห่งความสงบมีค่า การสวดมนต์คือการชำระใจ การฟังธรรมคือการเติมปัญญา ฉันทะจึงเป็นประตูบานแรกของความก้าวหน้าทางจิตใจ วิธีสร้างฉันทะ คนจำนวนมากถามว่า ถ้ายังไม่รักในสิ่งที่ทำจะสร้างฉันทะได้อย่างไร พระพุทธศาสนาแนะนำวิธีฝึกดังนี้ เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ เมื่อเห็นประโยชน์ใจจะเริ่มพอใจ ตั้งเป้าหมายที่มีความหมาย เป้าหมายที่ดีจะปลุกพลังใจ เริ่มจากสิ่งเล็ก ความสำเร็จเล็กๆ สร้างความรักใหญ่ อยู่ใกล้คนมีไฟ พลังใจถ่ายทอดกันได้ ระลึกผลดีเสมอ ใจจะไม่ท้อกลางทาง ฉันทะกับความสำเร็จทางโลก ไม่ว่าการเรียน การงาน ธุรกิจ หรือศิลปะ ผู้ที่ไปได้ไกลมักไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดตั้งแต่ต้น แต่คือคนที่รักสิ่งนั้นมากที่สุด เพราะความรักทำให้อดทนได้นาน ฝึกซ้ำได้บ่อย ล้มแล้วลุกเร็ว จึงกล่าวได้ว่า ฉันทะคือเชื้อไฟของความสำเร็จ อันตรายของการขาดฉันทะ หากทำสิ่งใดโดยไม่มีฉันทะจะเกิดผลดังนี้ เบื่อง่าย เปลี่ยนบ่อย ไม่ลึกซึ้ง สำเร็จยาก เปรียบเหมือนเรือที่ไม่มีแรงลม แม้มีหางเสือดีก็ไปไม่ไกล ฉันทะกับความสุข ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ผลสำเร็จเท่านั้น แต่อยู่ที่ระหว่างทาง คนมีฉันทะจะสุขตั้งแต่ลงมือทำ คนไม่มีฉันทะจะสุขแค่ตอนจบและไม่นาน ดังนั้น ฉันทะจึงไม่เพียงนำสู่ความสำเร็จ แต่ยังนำสู่ความสุขระหว่างทาง
วิริยะ ความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ วิริยะ คือความเพียร ความพยายาม ความบากบั่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ฉันทะไม่ดับกลางทาง หากฉันทะคือไฟเริ่มต้น วิริยะก็คือเชื้อเพลิงที่เติมให้ไฟลุกต่อเนื่องจนเกิดผลสำเร็จ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องวิริยะอย่างยิ่ง เพราะไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้จากความอยากเพียงอย่างเดียว ต้องอาศัยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ อดทน และต่อเนื่อง ความหมายของวิริยะ วิริยะมิใช่เพียงความขยัน แต่คือความเพียรที่ประกอบด้วย ความอดทน ความเข้มแข็งทางใจ ความไม่ยอมแพ้ ความสม่ำเสมอ บางครั้งทำแล้วไม่เห็นผลทันที แต่ผู้มีวิริยะจะยังทำต่อ เพราะเข้าใจว่า ผลใหญ่เกิดจากเหตุเล็กที่สะสม วิริยะในคำสอนพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า ความเพียรเป็นทางแห่งความไม่ตาย ความเกียจคร้านเป็นทางแห่งความตาย ผู้เพียรย่อมก้าวหน้า ผู้ท้อย่อมหยุดนิ่ง แม้พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ก็ทรงบำเพ็ญเพียรยาวนาน ผ่านความลำบากทั้งกายและใจ หากพระองค์ทรงย่อท้อ โลกย่อมไม่รู้จักพระธรรม วิริยะกับชีวิตประจำวัน ในชีวิตคนเราไม่มีใครไม่เคยเหนื่อย ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลว แต่สิ่งที่แยกคนสำเร็จกับคนล้มเลิก คือวิริยะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนที่อ่านหนังสือทุกวัน แม้วันละนิด ย่อมเก่งขึ้น คนทำงานที่พัฒนาตนเสมอ ย่อมก้าวหน้า ผู้ปฏิบัติธรรมที่นั่งสมาธิสม่ำเสมอ ใจย่อมสงบลึก ความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องของครั้งเดียว แต่คือทุกวัน วิริยะ 4 ประการ ความเพียรชอบ ในพระพุทธศาสนายังแจกแจงความเพียรไว้ 4 แบบ เรียกว่า สัมมัปปทาน 4 เพียรละความชั่วที่เกิดแล้ว เพียรป้องกันความชั่วที่ยังไม่เกิด เพียรสร้างความดีที่ยังไม่เกิด เพียรรักษาความดีที่เกิดแล้ว นี่คือวิริยะที่ครบวงจร ทั้งป้องกัน แก้ไข และพัฒนา อุปสรรคของวิริยะ แม้รู้ว่าความเพียรสำคัญ แต่หลายคนทำได้ไม่นาน เพราะเจออุปสรรคเช่น ความขี้เกียจ ความท้อ ความกลัวล้มเหลว ความสบายเกินไป สิ่งเหล่านี้คอยดึงใจให้อ่อนแรง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ระลึกเสมอว่า ชีวิตสั้น เวลาไม่คอยใคร หากมัวผัดวัน ความสำเร็จย่อมห่างไกล วิธีสร้างวิริยะ ผู้ต้องการพัฒนาความเพียรสามารถฝึกได้ดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายคือทิศทางของความเพียร 2. แบ่งงานเป็นส่วนเล็ก งานเล็กทำง่าย ทำต่อเนื่องได้ 3. ทำเป็นนิสัย ความสำเร็จมาจากวินัยไม่ใช่อารมณ์ 4. เตือนตนเสมอ ระลึกเหตุผลที่เริ่มต้น 5. อยู่ห่างความสบายเกินจำเป็น ความสบายมากทำให้ใจอ่อนแอ วิริยะกับการปฏิบัติธรรม การฝึกจิตเป็นเรื่องละเอียดต้องใช้วิริยะสูง ผู้เริ่มนั่งสมาธิมักพบว่า ใจฟุ้ง ง่วง เบื่อ เมื่อย หากไม่มีวิริยะจะเลิกง่าย แต่ผู้เพียรจะค่อยๆผ่าน เหมือนขุดบ่อ ขุดตื้นหลายที่ไม่เจอน้ำ ขุดลึกที่เดียวเจอน้ำ จิตก็เช่นกัน ต้องเพียรลึกไม่ใช่ลองเล่น วิริยะกับความล้มเหลว ผู้ไม่มีวิริยะมองความล้มเหลวเป็นจุดจบ ผู้มีวิริยะมองเป็นบทเรียน ทุกความสำเร็จล้วนผ่านความผิดพลาดมาก่อน ความเพียรจึงไม่ใช่การไม่ล้ม แต่คือล้มแล้วลุก วิริยะไม่ใช่หักโหม สิ่งสำคัญคือ วิริยะต้องเดินคู่ทางสายกลาง เพียรเกินไป เครียด หมดไฟ เพียรน้อยไป ไม่ก้าวหน้า ต้องเพียรอย่างพอดี สม่ำเสมอ ยั่งยืน เหมือนการวิ่งมาราธอนไม่ใช่วิ่งสั้น ผลของผู้มีวิริยะ ผู้มีความเพียรจะเกิดผล3ระดับ ทางโลกสำเร็จหน้าที่การงาน มั่นคง ทางใจ ภูมิใจ เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อ ทางธรรม ก้าวหน้าในการภาวนา จึงกล่าวได้ว่า วิริยะคือสะพานเชื่อมความฝันสู่ความจริง วิริยะกับเวลา เวลาเท่ากันแต่ผลต่างกัน เพราะความเพียรต่างกัน คนเพียรใช้เวลาสร้าง คนท้อใช้เวลาเสียดาย เมื่อมองย้อนหลังชีวิต ผู้สำเร็จมักไม่เสียดายเวลา เพราะเขาใช้มันเต็มที่แล้ว
จิตตะ ความเอาใจใส่ จดจ่อ ตั้งมั่นในสิ่งที่ทำ จิตตะ คือความเอาใจใส่ ความจดจ่อ ความตั้งใจมั่นในสิ่งที่กระทำ เป็นพลังของใจที่อยู่กับงาน ไม่วอกแวก ไม่ทำแบบผ่านๆ หากฉันทะคือความรัก วิริยะคือความเพียร จิตตะก็คือการนำใจไปอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มกำลัง ความสำเร็จจำนวนมากไม่ได้วัดกันที่ใครทำมากกว่า แต่ใครใส่ใจลึกกว่า เพราะการเอาใจใส่ทำให้เกิดความละเอียด รอบคอบ และคุณภาพ ความหมายของจิตตะ จิตตะไม่ใช่เพียงการมีสมาธิชั่วคราว แต่คือการที่ใจ อยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ทำแบบขอไปที ไม่ทำแบบแบ่งใจ เป็นใจที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง โลกปัจจุบันกับการขาดจิตตะ ในยุคปัจจุบันผู้คนจำนวนมากทำหลายอย่างพร้อมกัน เช่น ทำงานไป เล่นมือถือไป ฟังคนพูดแต่คิดเรื่องอื่น อ่านหนังสือแต่ใจลอย ผลคือทำมากแต่ได้ผลน้อย เพราะใจไม่รวมพลัง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ แต่จิตที่ฟุ้งซ่านย่อมนำทุกข์ จิตตะกับคุณภาพของงาน งานเดียวกันหากทำด้วยจิตตะ ผลจะต่างอย่างชัดเจน ทำแบบไม่มีจิตตะ ผิดพลาดง่าย ขาดความละเอียด ต้องแก้ซ้ำ ทำแบบมีจิตตะ รอบคอบ ประณีต สำเร็จเร็วกว่า เพราะใจที่จดจ่อเปรียบเหมือนแสงแดดที่ถูกรวมผ่านเลนส์ย่อมมีพลังมากกว่าแสงกระจาย จิตตะกับการเรียนรู้ ผู้เรียนที่มีจิตตะจะมีลักษณะดังนี้ ฟังอย่างตั้งใจ คิดตาม ถามเมื่อสงสัย ทบทวนเสมอ จึงเข้าใจลึกไม่ใช่จำผิว ในทางกลับกัน ผู้เรียนที่ไร้จิตตะ แม้นั่งนานก็ไม่ซึมซับ เพราะใจไม่อยู่ จิตตะกับการทำงาน คนทำงานที่มีจิตตะจะรับผิดชอบสูง ใส่ใจรายละเอียด ทำเกินหน้าที่ พัฒนางานเสมอ องค์กรใดมีคนแบบนี้ย่อมเติบโตมั่นคง เพราะงานทุกชิ้นผ่านใจไม่ใช่ผ่านแค่มือ จิตตะกับความสัมพันธ์ จิตตะไม่ได้ใช้กับงานเท่านั้น แต่ใช้กับคนได้ด้วย การฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ คือการให้เกียรติสูงสุด ฟังโดยไม่ขัด ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังด้วยความเข้าใจ ความสัมพันธ์จึงลึกซึ้ง หลายครั้งคนไม่ได้ต้องการคำแนะนำ แต่อยากได้คนที่ตั้งใจฟัง จิตตะกับการปฏิบัติธรรม จิตตะเป็นหัวใจของสมาธิ การนั่งสมาธิหากไม่มีจิตตะจะเกิดอาการ ใจลอย ฟุ้ง เบื่อ หลับ แต่เมื่อฝึกจิตตะ ใจจะค่อยๆรวมตัว เหมือนน้ำที่หยุดไหล ตะกอนจะตก ใจก็จะใส พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีสติบวกจิตตะควบคู่ สติรู้ จิตตะจดจ่อ เมื่อสองสิ่งนี้รวมกัน สมาธิย่อมเกิด วิธีฝึกจิตตะ จิตตะไม่เกิดเอง ต้องฝึก 1. ทำทีละอย่าง ลดการทำหลายอย่างพร้อมกัน 2. กำหนดเวลาโฟกัส เช่น ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที 3. ตัดสิ่งรบกวน ปิดแจ้งเตือน ปิดเสียง 4. ใช้สติเตือนใจ เมื่อใจลอยให้ดึงกลับ 5. ฝึกสมาธิ เป็นการฝึกจิตตะโดยตรง อุปสรรคของจิตตะ สิ่งที่ทำให้จิตตะอ่อนคือ ความฟุ้งซ่าน ความกังวล ความเบื่อ สิ่งยั่วยุภายนอก จึงต้องฝึกใจให้รู้ทันไม่ปล่อยไหล ผลของผู้มีจิตตะจะเกิดผลเด่น3ด้าน งานดีคุณภาพสูง ใจนิ่ง เครียดน้อย ปัญญาเกิด เห็นรายละเอียด เพราะใจที่นิ่งเห็นชัดกว่าใจที่วุ่น จิตตะกับความสำเร็จ หากมีฉันทะบวกวิริยะ แต่ขาดจิตตะ จะทำเยอะแต่ไม่ลึก เพียรแต่กระจัดกระจาย แต่เมื่อมีจิตตะเพิ่มเข้าไป ความเพียรจะพุ่งตรงเป้า เหมือนนักยิงธนูที่ไม่ใช่แค่ดึงแรง แต่ต้องเล็งแม่น
วิมังสา การพิจารณาไตร่ตรอง ใคร่ครวญด้วยปัญญา วิมังสาคือการพิจารณา การใคร่ครวญ การตรวจสอบไตร่ตรองด้วยปัญญา เป็นขั้นสุดท้ายของอิทธิบาท 4 ที่ทำให้ความสำเร็จมีความถูกต้องและยั่งยืน หากฉันทะคือแรงรัก วิริยะคือแรงเพียร จิตตะคือแรงจดจ่อ วิมังสาก็คือแรงปัญญาที่คอยตรวจสอบทิศทาง เพราะความสำเร็จที่ไม่มีการพิจารณาอาจสำเร็จเร็วแต่ผิดพลาดได้ง่าย ขณะที่ความสำเร็จที่ผ่านวิมังสาจะมั่นคง ลึกซึ้ง และยั่งยืนกว่า ความหมายของวิมังสา วิมังสาคือการใช้ปัญญาเข้าไปตรวจสอบสิ่งที่ทำอยู่ เช่น สิ่งนี้ถูกหรือไม่ วิธีนี้เหมาะหรือไม่ ควรปรับปรุงตรงไหน ผลที่เกิดดีจริงหรือเพียงชั่วคราว จึงเป็นธรรมที่ทำให้คนไม่หยุดพัฒนา วิมังสาไม่ใช่ความลังเล หลายคนเข้าใจผิดว่าการคิดมากคือวิมังสา แต่แท้จริงต่างกัน คิดมากเท่ากับ ฟุ้ง วน ไม่จบ วิมังสาเท่ากับคิดอย่างมีเหตุผลเพื่อนำไปปรับปรุง วิมังสาไม่ทำให้ช้า แต่ทำให้แม่น วิมังสากับการทำงาน คนทำงานที่มีวิมังสาจะมีลักษณะดังนี้ ประเมินผลงานตนเสมอ รับฟังคำแนะนำ แก้ไขข้อผิดพลาด พัฒนาวิธีใหม่ จึงก้าวหน้าเร็วเพราะไม่ทำผิดซ้ำ ในทางตรงกันข้าม ผู้ไร้วิมังสา มักทำแบบเดิมแม้ผลไม่ดี วิมังสากับความสำเร็จระยะยาว ความสำเร็จมีสองแบบ สำเร็จเร็วแต่ไม่ยั่งยืน สำเร็จช้าแต่มั่นคง วิมังสาจะนำไปสู่แบบที่สอง เพราะมีการตรวจสอบทุกขั้น เหมือนสร้างบ้านที่ตรวจโครงสร้างตลอดจึงไม่พังง่าย วิมังสากับการเรียนรู้จากความผิดพลาด ผู้มีวิมังสาเมื่อผิดพลาดจะไม่โทษโชคหรือคนอื่น แต่จะถามว่า ผิดตรงไหน พลาดเพราะอะไร ครั้งหน้าจะแก้อย่างไร ความผิดพลาดจึงกลายเป็นครู ขณะที่ผู้ไร้วิมังสาจะผิดซ้ำ เพราะไม่เคยทบทวน วิมังสากับการปฏิบัติธรรม ในการภาวนา วิมังสามีบทบาทมาก เช่น วันนี้จิตสงบเพราะอะไร ฟุ้งเพราะเหตุใด วิธีไหนเหมาะกับตน ควรปรับการปฏิบัติหรือไม่ พระพุทธศาสนาไม่สอนให้เชื่อแบบงมงาย แต่สอนให้รู้ด้วยตนเอง วิมังสาจึงเป็นเครื่องมือให้เกิดปัญญาแท้ วิมังสากับโยนิโสมนสิการ วิมังสาเกี่ยวข้องกับโยนิโสมนสิการ คือการคิดอย่างแยบคาย เช่น เห็นทุกข์ คิดหาสาเหตุ เห็นปัญหา คิดหาทางแก้ เห็นผล ย้อนดูเหตุ จึงไม่ติดอยู่ที่ผิว แต่ลงลึกถึงราก วิธีฝึกวิมังสา 1. หมั่นตั้งคำถาม อย่าทำตามโดยไม่คิด 2. ทบทวนหลังทำเสมอ สำเร็จหรือไม่ให้สรุปบทเรียน 3. รับฟังผู้อื่น มุมมองใหม่ทำให้เห็นจุดบอด 4. ศึกษาเพิ่มเติม ความรู้เพิ่ม ปัญญาเพิ่ม 5. เขียนบันทึกพัฒนา ช่วยให้เห็นความก้าวหน้า อุปสรรคของวิมังสา สิ่งที่ทำให้วิมังสาไม่เกิด เช่น ความอัตตาสูง ไม่ยอมรับผิด ขี้เกียจคิด พอใจแค่ระดับเดิม จึงต้องฝึกใจให้เปิดกว้าง วิมังสากับผู้นำ ผู้นำที่ดีต้องมีวิมังสาสูง เพราะการตัดสินใจส่งผลต่อคนจำนวนมาก ผู้นำที่ไตร่ตรองจะมองรอบด้าน ลดความเสี่ยง วางแผนระยะยาว องค์กรจึงมั่นคง วิมังสากับปัญญา วิมังสาเป็นสะพานสู่ปัญญา เพราะปัญญาไม่เกิดจากการฟังอย่างเดียว แต่เกิดจากการคิด พิจารณา ทดลอง และสรุปด้วยตน ดั่งคำสอนที่ว่า ผู้ใดพิจารณาธรรม ผู้นั้นเห็นธรรม เมื่ออิทธิบาท 4ครบสมบูรณ์ มีฉันทะคืออยากทำ มีวิริยะคือลงมือทำ มีจิตตะคือทำอย่างจดจ่อ มีวิมังสาคือปรับปรุงให้ดีขึ้น ความสำเร็จจึงเกิดครบวงจร ขาดข้อใดข้อหนึ่ง ความสำเร็จจะไม่สมบูรณ์ สรุปวิมังสา วิมังสาคือการใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ตรวจสอบและพัฒนาอยู่เสมอ ทำให้ความสำเร็จไม่ใช่เพียงเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง มั่นคง และยั่งยืน ผู้มีวิมังสายังไม่หยุดอยู่กับที่ แต่ก้าวหน้าไม่สิ้นสุด